สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกล่องฟิวส์ โตโยต้าท้ายโด่ง at190 ครับ โดยสั่งมาจาก Facebook นะครับ จากกลุ่มแยกอะไหล่รถครับ ของเพิ่งมาถึงครับวันนี้ สภาพมือสองครับ มือสองบ้านเราครับ ก็พอรับได้ครับ ราคาก็ไม่ถึงพันครับ ได้รีเลย์ได้ฟิวส์อะไรหมดเลยครับ เดิมๆครับ สภาพสวยเลยทีเดียวครับ นี่ครับอันเก่าอันใหม่ครับ มาใส่คันนี้ครับ นี่ครับ ตัดต่อใส่เรียบร้อยครับ จะแกะพินแกะไม่ได้ครับ กลัวปลั๊กแตกครับ อาการรถคือสตาร์ทไม่ติดครับ ได้ลากมาอู่ครับ โตโยต้าท้ายโด่งครับ เครื่อง CAF P นี่ครับติดเครื่องได้เร่งปกติ ทดสอบพัดลมครับ พัดลมไฟฟ้าครับ ทำงานได้ปกติครับ ตอนแรกก็รื้ออยู่นานครับ กว่าจะเจอครับ ก็น่าจะจบงานได้ครับ เปลี่ยนกล่องฟิวส์ ราคาหลักร้อยครับ อะไหล่บ้านเราแท้ถอดครับ ระบบแอร์ก็ตัดต่อปกติครับ แอร์เย็น ประกอบเสร็จก็น่าจะส่งงานได้ครับสำหรับคันนี้ครับ โตโยต้าท้ายโด่งครับ